ขอความเจริญด้วยพระธรรมวินัย จงเพียรเกิดแด่เพื่อนสาธมิก ที่เรียกว่า บรรพชิต เมื่อลงครับ บรรพชิตคือผู้ออกบวช ผู้อุทิศตนเพื่อการปฏิบัติธรรม หรือ นักบวชในพระพุทธศาสนา องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงตรัส ข้อธรรมสำหรับบรรพชิต สำหรับผู้ที่เป็นนักบวช ให้พิจารณาเนืองๆอยู่สิบข้อ ธรรม ที่บรรพชิตควรพิจารณาอยู่เนืองนิด ประการที่หนึ่งนั่นก็คือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่า บัดนี้ เรา มีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราควรทำกิริยาอาการนั้นๆ ข้อที่สอง การเลี้ยงชีวิต เนื่องด้วยผู้อื่น เราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย สาม อาการกิริยาใดๆ ของสมณะ ที่ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีก มิใช่เพียงเท่านี้ ข้อที่สี่ ตัวเราเอง สามารถติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ ข้อที่ห้า ท่านผู้รู้ ใคร่ครวญแล้ว สามารถติเตียนเราได้หรือไม่ ข้อที่หก บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้ เรา ต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ออกบวชมา ข้อที่เจ็ด บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า ตัวเราเองมีกรรมเป็นของของตน เราทำกรรมใด ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นคือผลของการกระทำนั้น ข้อที่แปด บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ข้อที่เก้า บรรพชิต ผู้อุทิศตนเพื่อปฏิบัติธรรมหรือนักบวชในพุทธศาสนานี้ ควรพิจารณาเนืองๆว่า เรา ยินดีในที่สงัดหรือไม่ และข้อสุดท้ายข้อที่สิบพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า ตัวเราเองเนี่ย มีคุณธรรมอันวิเศษหรือไม่ เมื่อเพื่อนบรรพชิตไต่ถามในการภายหลังจะได้เป็นผู้ไม่เก้อเขิน ดังนั้นวันนี้ จะได้อธิบายในข้อที่หนึ่งก่อน การพิจารณา ถึงการเป็นนักบวช ว่าขณะนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะเราควรทำอาการกิริยานั้นๆนั่นคือให้มีความงดงาม ตามสมณะสาโรภ สมณะสัญญา ระลึก รู้ตัวอยู่เสมอว่า เราเป็นพระผู้ออกบวชแล้ว ต้องมีสัญญาต้องมีความจำว่าเป็นนักบวช ดูเครื่องแต่งกายผ้ากาสาวพัสของตัวเอง ออกจากเรือน ไม่เกี่ยวพันกับเรือนแล้ว ถึงจะเกี่ยวแต่ก็ไม่ข้อง คือไม่เกี่ยวข้อง บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วคือเพศของนักบวช อาการกิริยาใดๆของสมณะของนักบวช ท่านทั้งหลาย เราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ คือให้มีความงดงาม ในความเป็นสมณะ คำพูดคำจาอยู่ในขอบเขตของศีลและวินัย กิริยาอาการ มีสติมีการสำรวม งดงาม จะเดินจะนั่ง ย่างก้าว กิริยาอาการให้น่าเลื่อมใส ส่วนข้อที่สอง เราควรทำตัวให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย ต้องทำตัวให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย อยู่ง่ายกินง่าย สะดวกกายสะดวกใจทุกอย่างเป็นแค่เพียงที่อาศัย แต่ก่อนที่ยังไม่ได้บวชเราทั้งหลาย มีข้อจำกัดมากมายเสียเหลือเกินบัดนี้การเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น จงตระหนักว่าเราเนี่ยควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายอย่าให้โยมเขาลำบาก ตามเหตุตามปัจจัย แค่พออยู่พออาศัย สิ่งสำคัญคือใจเราได้ปฏิบัติไม่สบายเกินไปไม่ลำบากเกินไปในทางร่างกายในทางกายหยาบ ใจก็มีกำลังในการปฏิบัติดังนั้นให้เป็นนักบวชที่เรียบง่ายนะครับ จะได้เจอธรรมะส่วนข้อที่สาม อาการ กิริยาใดๆของสมณะที่งดงาม คือข้อที่หนึ่งเมื่อเรา มีสัญญาว่าเราเป็นสมณะแล้วมีอาการที่ดีงามแล้วข้อที่สามนี้ย้ำลงไปอีก ยังมียิ่งกว่านี้อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้ ถ้าเราอยู่ในขอบเขตของศีลวินัย เป็นอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมอยู่ในข้อนี้ ความความสงบความงามจะเกิดขึ้นเองให้สังเกตตัวเองนะครับแต่ถ้าจิตของเราเนี่ย ยังเป็นฆราวาสอยู่ยังส่งออกไปข้างนอกอยู่ ความเป็นพระความงามจะเริ่มไม่เกิดเนี่ยจะไม่มี ก็จะเหมือน แค่มาห่มผ้าเฉยๆดังนั้น เมื่อมาห่มผ้ากาสาวพัสที่งดงามแล้ว ก็ให้มีกิริยาอาการกายใจที่งดงามตามผ้ากาสาวพัส ที่งดงามด้วย อาการกิริยาใดๆที่ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้ถ้าเรามีการพิจารณาอยู่บ่อยๆก็จะมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าเอาแค่นี้พออยู่พอเพียงแล้วอยู่ไปวันๆไม่ได้นะครับ เราต้องจำไว้ว่ายังมียิ่งกว่านี้อีกมิใช่เพียงเท่านี้ให้ทำตนเป็นผู้ใหม่เสมอเหมือนพระใหม่บวชใหม่มีสติสำรวม เกรงต่อธรรมต่อวินัยเกรงกลัวต่อครูบาอาจารย์นอบน้อมมีหิริโอตตัปปะ ทำอะไรกลัวแต่จะผิดมีแต่สติถึงจะอยู่นานก็ให้ทำตัวเหมือนผู้ใหม่อยู่เสมอ คือใหม่ในธรรมใหม่ในวินัย เอื้อเฟื้อตั้งอกตั้งใจใฝ่เรียนใฝ่รู้ครับนั่นคือผู้เจริญ เรามาฝึกตนครับ จงฝึกให้ได้ด้วยธรรมด้วยวินัย ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญอื่นใด ให้วางทั้งหมดทำกายทำใจให้ว่าง พิจารณาตามคำสอนของพ่อผู้ยิ่งใหญ่ เราจะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในธรรม ข้อที่สี่ ตัวเราเอง สามารถมีสติระลึกได้ติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ ด้วยศีลด้วยพระวินัย มีสติคุ้มครองตนได้ไหม ในศีลที่ถือครองที่รักษา บัดนี้มาถือผ้าครอง สบงสังฆาจีวรแล้ว จิตใจสามารถครองศีลครองวินัยได้ไหม เหมือนผ้าที่เราครองไหม เมื่อเรามีผ้ามาห่มกายมาครองด้วยผ้าสามผืนอันงดงาม ก็ให้มีศีลมีวินัย มีธรรมะมีคำสอนครองจิตครองใจด้วย บรรพชิต ผู้เป็นนักบวชในพุทธศาสนา ก็จะมีความงดงาม นิ่งสงบเกิดด้วยออร่าแห่งธรรม ข้อที่ห้าย้ำลงไปอีกถ้าหากเราเผลอสติ ไม่สามารถระลึกได้ พลาดพลั้งไป พระพุทธองค์ก็ยัง มีข้อที่ห้า เน้นย้ำลงไปอีกว่าท่านผู้รู้ ใคร่ครวญแล้วสามารถติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่นั่นหมายถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านทรงศีลทรงธรรมทรงวินัย เห็นว่าเราพลาดพลั้งไปหรือผิดไป เมื่อท่านเตือนแล้วตักเตือนด้วยความเมตตาแล้วจะโกรธไหม สามารถให้ท่านเตือนได้ไหม เห็นไหม ถ้าเราไม่สามารถติเตียนเราโดยศีลได้แม้เพียงเล็กน้อยนะศีลข้อเล็กข้อน้อยก็เก็บรายละเอียดนะ ก็ยังมีครูบาอาจารย์อีก ท่านเหล่านั้นผู้รู้เหล่านั้น สามารถ บอกสอนติเตียนเราได้หรือไม่ ไม่ให้มีความโกรธนะครับ ต้องน้อมทำน้อมปฏิบัติท่านคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ ถ้าผิดต้องยอมรับผิดแล้วแก้ไขนั่นคือผู้เจริญ ประการที่หกข้อที่หก สิ่งที่ บรรพชิตควรพิจารณาอยู่เนืองๆบ่อยๆย้ำๆเข้าไป ท่องไว้ในใจเลยเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ไม่วันนี้ก็วันหน้าแต่หากวันนี้ เรา ได้ พรากจากสมบัติในทางโลก ข้าวของเงินทองสิ่งที่มีในทางโลก ชื่อเสียงหรือแม้แต่บุคคลคนเนี้ย เคยมีชื่อแบบนี้ในโลกเนี่ย ก็เข้ามาบวชแล้วต้องพรากมาแล้ว เป็นลูกของพระศาสดาแล้วมีฉายาใหม่แล้ว ผมก็ได้ปลงออกไปแล้ว นะก็จงปลงจิตปลงใจจาก ของรักของหวงของชอบใจของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงด้วย เป็นการซ้อมใหญ่ ในการพัดพรากเพราะต่อไป เราต้อง พรากจากสมบัติเหล่านั้น ยาวนานนั่นคือความตายตลอดกาลเลย ถ้าเราไม่มีบุญบารมีก็ไม่สามารถไปครอบครองได้อีกหรือจะครอบครองได้อีก ก็แค่ชั่วคราว ในโลกนี้ เป็นของชั่วคราวเท่านั้น ยืมกันใช้ สมบัติผลัดกันชมนั่นคือโลกิยะสมบัติ แต่ถ้าเป็นโลกุตระสมบัติที่องค์พระศาสดา ทรงตรัสทรงแสดงสิ่งที่เราถือครองปฏิบัติ สิ่งนี้เรียกว่าอริยทรัพย์อริยสมบัติ เป็นของที่เราจะสามารถครองได้ตลอดไป ไม่เป็นของใครอื่นใครทำใครได้ อริยทรัพย์อันนี้ เป็นสมบัติอันวิเศษวิคุณยิ่งนัก ดังนั้นควรพิจารณาดูใจตัวเอง กับความพลัดพรากวางลงปลงได้ไหม ทำใจอย่าให้ไปติดสิ่งนั้นนะครับ เราพรากกายมาแล้วก็พรากใจด้วย สิ่งที่กล่าวคือความเจริญทั้งนั้น สำหรับผู้เพียรในพระธรรมวินัยนี้ ข้อที่เจ็ด พิจารณาเนืองๆว่าเราทำกรรมสิ่งใด ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ไม่สามารถทำแทนกันได้ ไม่ต้องไปแทรกแซงกรรมของใครๆใครทำกรรมใดย่อมได้รับกรรมนั้น น้อมเข้ามาพิจารณาเราก็จะมีแรงบันดาลใจ เป็นผู้ทรงพลังแห่งการกระทำกรรมดี รักษาศีลรักษาวินัยปฏิบัติธรรมเพียรวินัย เพราะเราเชื่อกรรมและพิจารณาแล้วแจ่มแจ้งแล้ว ไม่ได้ถือมงคลตื่นข่าวสิ่งอื่นใดนอกกายนอกใจอันนี้ เชื่อกรรมเชื่อการกระทำ มุ่งมั่นตั้งมั่น ทำดีได้ดีชัดเจนแจ่มแจ้งในจิตในใจความเพียรเราก็จะเพิ่มขึ้น เรามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วจะเหตุใดที่ได้ออกบวชก็แล้วแต่นั่นคือเนกขมบารมีส่งมา จงมาต่อยอดตัวเอง ให้บุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่ามาใช้บารมีตัวเองให้หมดไป เรามีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมใดย่อมได้รับกรรมนั้นอย่างแน่นอน ชัดเจนที่สุดง่ายๆไม่ซับซ้อน ข้อที่แปดบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ท่านทั้งหลายทำอะไรอยู่ มีสติอยู่ในกายหรือไม่ มีสติเป็นไปในเวทนาหรือไม่ ดูจิตดูใจไหม พิจารณาธรรมไหม ไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนอยู่เป็นประจำหรือว่าใช้คืนใช้วันให้หมดไปหมดไป ทุกชีวิตมีความตายเป็นที่สุดรอบ ถามตัวเอง อันนี้พระพุทธองค์ตั้งโจทย์ให้เรานะนี่ บัดนี้เราทำอะไรอยู่เพราะว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป น้ำไม่คอยท่า เวลาไม่คอยใคร แต่ความตาย คอยใครๆอยู่ ทุกคนต้องไปถึงจุดนั้นเพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบแม้เราทั้งหลายก็ไม่พ้นจากความตาย เมื่อพิจารณาดังนี้แล้ว จะเกิดอาถรรพ์ฌานใจครับจะไม่ประมาทครับและจะรีบเร่ง เพราะก่อนนั้นเราเชื่อกรรมแล้วนี่ข้อที่เจ็ดเชื่อการกระทำแล้ว แล้วก็มาดูตัวเองว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ย บัดนี้ขณะนี้เราทำอะไรอยู่ หน้าที่ของพระของนักบวช ก็คือเจริญสมถวิปัสสนา ดับทุกข์ในใจตน ข้อที่เก้า ถามใจตัวเอง บัดนี้เรา ท่านทั้งหลาย พระคุณเจ้า ยินดีในที่สงัดหรือไม่ อันนี้สำคัญมาก เพราะนักบวช ต้องมีความสงบสงัด สงบกายสงัดกาย ในวัดมีความสงบที่นี่เป็นที่สัปปายะ กายเราสงบสงัดแล้ว ถามใจตัวเอง ว่าใจเรายินดีไหม เสพความสงบแล้วสงัดไหมนิ่งไหม ในใจของเรานั้นสงบจากราคะโทสะโมหะหรือไม่ กิเลสฟุ้งหรือเปล่า ถ้ามันยังฟุ้งอยู่ก็ต้องทำสมาธิ เพื่อให้จิตสงบจากกิเลสเจริญปัญญาให้เกิดญาณเกิดความสว่างละ สิ่งที่ฟุ้งซ่านนั้นไปอันนี้คือแนวทาง ถ้าใจเรายินดี รู้สึกมีความสุขในที่สงัดสงบ ก็แสดงว่าถูกต้องครับ ในการเพียร และข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ สำคัญ สำคัญทุกข้อนะแต่ข้อนี้ก็สำคัญยิ่ง ตัวเราเอง มีคุณธรรมที่วิเศษหรือไม่ ในเมื่อเพื่อนบรรพชิตมาไต่ถามในการภายหลัง จะได้เป็นผู้ไม่เก้อเขิน ศีล สมาธิปัญญา สมถะ การทำจิตสงบ วิปัสสนา คุณธรรมข้อธรรมวินัยต่างๆเมื่อเพื่อนบรรพชิตถามในกาลภายหลัง เราจะบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบไม่ได้นะครับ ต้องชัดต้องเจน ต้องแจ่มแจ้ง อาถรรพ์ชาญชัยแก้วกล้าร่าเริงสามารถบอกกล่าวได้อย่างมั่นอกมั่นใจ ด้วยตัวรู้ในพระธรรมวินัยแห่งพระพุทธองค์ ที่ได้พิจารณาที่ได้ปฏิบัติมาแล้ว ศาสนาของเรา ก็จะสามารถสืบต่อ ให้วัฒนาถาวรไปได้ด้วยการ ลงมือปฏิบัติศึกษาทรงจำแล้วนำไปบอกต่อ สิบข้อ คือธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาอยู่เนืองๆเมื่อพิจารณาแล้วลงมือกระทำแล้วจะได้เป็นพระ ทั้งกาย และหัวใจ สง่างามทั้งพระธรรมและก็พระวินัย สามารถคุ้มครองตนรักษาตนได้ และธรรมและวินัยนี้ จะเป็นเครื่องดับทุกข์ในใจของเราทั้งหลายได้ จะได้สัมผัส รสชาติของการบวชอย่างแท้จริง ตอนนี้บรรพชารสเราได้สัมผัสแล้วในเบื้องต้น แต่ธรรมรสวิมุตติรสยังมีอีกที่รอเราอยู่ ลึกซึ้งคัมภีรภาพ เป็นรสที่ประเสริฐอย่างยิ่ง ดังนั้น จึงขอให้กำลังใจส่งเสริม ด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดี ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย มาร่วมจำพรรษาด้วยกัน ทำกายให้ว่างทำใจให้ว่าง ตลอดการสามเดือนนี้ จงตั้งใจเพียร ละสิ่งที่ควรละเจริญสิ่งที่ควรเจริญ คำว่าจำพรรษาคือกายเราจำอยู่ในขอบเขตที่เราอธิษฐานในอาวาสนั้นๆใจก็ต้องจำพรรษาในอาวาสนั้นด้วย อย่าส่งใจออกนอกวัด กายจำใจจำ ตลอดการสามเดือนเอาธรรมะมาพันไว้ในจิตในใจ เพียรสาด้วยการปฏิบัติการจำพรรษาของท่านทั้งหลาย ก็จะเป็นสิ่งที่ มีผลมากมีอานิสงส์มาก พระอาจารย์ที่บอกว่า ทำกายใจให้ว่าง เมื่อกายมาจำพรรษาที่นี่แล้วก็เอาใจมาจำด้วย อย่าหยิบสิ่งอื่นใดมาจำพรรษาด้วย เราจะสับสน เราจะไม่สงบเพียรให้เต็มที่ ตลอดการสามเดือนถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ คุณธรรมใดยังไม่เกิดจงทำให้เกิดคุณธรรมที่วิเศษวิคุณอันใดเกิดแล้วจงทำให้มากยิ่ง สั่งสมบารมีธรรมครับ อย่ามาใช้บารมีนะหมดไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเรามาสร้างเรามาสั่งสม ชื่นชมบารมีแห่งตน เราจะมีความเจริญถึงองค์พระศาสดาเลยทีเดียว ดังนั้นในค่ำคืนนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับศิษยานุศิษย์เพื่อนสหธรรมิก เราเดินไปด้วยกัน เดินไปพร้อมๆกัน โดยมี พระธรรมและพระวินัยแห่งอุปศาสดาเป็นครูอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ สิ่งใดผิดสิ่งใดบกพร่องก็ให้ใช้ความเมตตา ว่ากล่าวตักเตือนด้วยจิตที่เมตตายิ่ง คอยชี้ขุมทรัพย์ให้ซึ่งกันและกัน เมื่อมีผู้บอกทางแห่งขุมทรัพย์ ก็จงปรับปรุงแก้ไขคือเดินไปรับทรัพย์นั้น ด้วยความนอบน้อมและยินดี ความเจริญก็จะเกิด เจริญแล้วก็จะเจริญยิ่งขึ้น หากไม่เจริญเราก็จะเข้ามาสู่ทางที่เจริญดังนั้น สิ่งที่ควรเจริญยิ่งก็คือสติในกาย สติในเวทนา สติในจิตตรวจดูจิตและสติในธรรม อนุโมทนาสาธุการเถิด
สาธุ